สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง BB and Friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอรซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะ ชนะอีกแล้วค่ะทุกคน ชนะนัดนี้นะคะเป็นนัดที่ 19 หมายเลขเสื้อของ BB เลยค่ะ โดยวันนี้นะคะ Minja ออตมาจิตเนี่ยเลิศมากบล็อกดีมาก ส่วน Kaya วาตานาเบะนะคะ ก็ซัพพอร์ตเกมรับได้ดีมากๆเลยค่ะ BB ของเราวันนี้โดนจี้บอลแรกฉ่ำเลย ก็เลยถูกเปลี่ยนออกในช่วงเซต2นะคะ เกมวันนี้ค่ะ Victorina ฮิเมจิชนะแอติโมริวาเล่อิบารากิไป 3-1 เซตด้วยสกอร์ 25-27 ค่ะ 26-24 25-18 และ 25-15 ค่ะ ยังรั้งอันดับที่ 5 ของตารางเหมือนเดิมสำหรับ 6 คนแรกวันนี้นะคะของแอติโมริวาเล่เนี่ยก็ตัวเก่งเลยค่ะ หัวเสานะคะใช้เป็นหัวเสาอเมริกาแมคเคนซี่เมย์ค่ะ ร่วมกับหมายเลข 3 นะคะมิวาโกะโอซานาอิบีหลังหมายเลข 17 ค่ะ แต่ว่าคนนี้นะคะแอบบงบงหน่อย หลังๆเนี่ยก็เลยเปลี่ยนเป็นอีกคนนะคะ บอลเร็วก็ตัวโหดเลย บอลเร็วอเมริกานะคะบิออนบัตเลอร์ค่ะ ส่วน Victorina ฮิเมจินะคะ ก็คู่หูดูโอค่ะ 2 หัวเสาอาริสะอิโนเอะและบุ๋มบิ๋มชัชชุออนค่ะ บีหลังซากิทานากะ มือเซตนะคะใช้เป็นซากุระอิค่ะ บอลเร็วนะคะมาโออิโตะและไอริมิยาเบะค่ะลิเบโรวันนี้ก็เป็นมาริโมริตะเหมือนเดิมเลย มาเริ่มกันที่เซตแรกกันเลยค่ะ เสิร์ฟแรกนะคะ โดยอาริสะอิโนเอะค่ะ เสิร์ฟไม่ข้ามแต้มที่ 2 นะคะ ก็ยังเป็นของแอติโมริวัลเล่ค่ะ วันนี้นะคะในเซตแรกบอลแรกไม่ดี ทั้งอิโนเอะแล้วก็บีบีเลยค่ะ ก็คือเป๋ทั้งคู่เลยนะคะ บอลเร็วหนักมากสมคำล่ำลือเลยค่ะ อย่างบิออนบัตเลอร์โหดมากทั้งบล็อกทั้งบอลเร็วเลย แอดมินนะคะรู้สึกว่าเกมในบ้านของแอติโมนะ แต่ว่ากองเชียร์ Victorina ก็คือแอบเยอะค่ะทุกคนสีชมพูเยอะเลย เซตนี้นะคะเกมคู่คี่สูสีค่ะ เอาจริงๆนะคะบอลแรกเนี่ยของ แอติโมริวัลเล่เนี่ยก็คือเป๋พอกันค่ะทุกคน ก็คู่คี่สูสีกันมาเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นเซตเลย มาเฉือนกันช่วงท้ายเซต ใครผิดพลาดมากกว่าก็คือแพ้ไปค่ะ เซตนี้นะคะมันจะมีลูกหนึ่งค่ะทุกคนแต้มที่ 24 ที่แอติโมริวัลเล่ได้แต้มนี้ไป BB ของเราเนี่ยรับบอลแรกนะคะ ยังไม่ทันลุกเลยค่ะทุกคนซากุระอินะคะ ส่งบอลมาให้ตบแล้ว ก็เลยทำให้ BB เนี่ยเข้าตีบอลไม่ถนัด เสียลูกนั้นไปเลยค่ะ ที่จริงนะคะ ลูกนั้นเนี่ยควรจะให้ซากิทานากะ หรือให้คนอื่นๆนะคะ ในการตบเซตนี้เนี่ยก็มีการดิวค่ะ แต่ Victorina ฮิเมจิก็แพ้เซตนี้ไป 25-27 คะแนนค่ะทำให้แอติโมริวัลเล่นะคะ ขึ้นนำก่อน 1-0 เซต มาต่อกันที่เซต2กันเลยค่ะ เริ่มเกมก็บอลแรกเป๋เลยนะคะ โค้ชก็เลยส่งคายาวาตานาเบะมารับบอลแรกแทน BB ค่ะ ก็อย่างที่บอกเลยนะคะ ทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่เสิร์ฟดีมากๆ ติดท็อป 15 ในเรื่องการเสิร์ฟถึง 3 คนด้วยกัน ก็ประคองประคองกันไปค่ะสำหรับบอลแรก คายานะคะ รวมถึงอิโนเอะก็มีบอลแรกเป๋ๆบ้างค่ะ แล้วโค้ชเนี่ยก็มีการส่งลิเบโรอีกคนของทีมนะคะ อย่างมานะโยชิดะมาช่วยเกมรับด้วยค่ะ ช่วงต้นเซตนะคะแอติโมริวาเล่คือดีมากทุกคน ตอนแรกนะคะ แต้มของแอติโมริวาเล่นำห่างมากๆ แอดมินคิดว่าน่าจะตามไม่ทันหรือเปล่า แต่ก็ตามมาใกล้ๆนะคะ ใกล้เข้ามาแล้ว คู่คี่สูสีกันมากเลยค่ะ แล้วท้ายเซตนะคะโค้ชเนี่ยก็มีเปลี่ยน BB ลงมาแทนคายาวาตานาเบะนะคะ ตอนที่วนขึ้นหน้าค่ะ BB ของเรานะคะก็บล็อกไป 1 แต้ม แล้วก็ตบไป 1 แต้มค่ะทำให้แต้มนะคะเสมอกันที่ 23-23 คะแนนท้ายเซตตื่นเต้นอีกแล้วค่ะทุกคน BB ของเราเนี่ยดันตบออกด้วย โอ้โห กลัวมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก็โชคดีค่ะบล็อกของไอริมาทันเวลาพอดีเลย จบเซตนี้ไปนะคะ Victorina Himeji ชนะไปค่ะ แบบสนุกสูสีเลย 26-24 คะแนน เสมอกันแล้วนะคะ 1-1 เซต มาดูกันที่เซต3กันบ้างค่ะ ก็ยังใช้คายาวาตานาเบะช่วยเกมรับนะคะ พัก BB เหมือนเดิมเลยค่ะ เซตนี้นะคะบอกเลยว่า Minja ออตมาจิตมาดีมาก เกมบล็อกคือเลิศมากค่ะทุกคนทำให้เพื่อนๆนะคะเล่นง่ายขึ้นค่ะ เลิศมากเลย แอดมินคิดว่า Minja ออตมาจิตเนี่ยแหละจะเป็นตัวช่วยทำให้ Victorina Himeji นะคะไปถึงรอบลึกๆได้ ท้ายๆเซตนะคะ Victorina Himeji ก็มีบงๆนิดหน่อย แต่ว่าแต้มมันห่างกันเยอะมากๆ ยังไงเนี่ยแอติโมริวาเล่ก็คือตามไม่ทันค่ะอานาลุยซารูดิเกอร์ลงมาเล่นด้วยนะคะเซตนี้ในตำแหน่งบีหลังก็ถือว่าหายดี 100% แล้วค่ะ จบเซตนะคะ Victorina Himeji ชนะไป 25-18 คะแนน โดยการบล็อกค่ะ ขึ้นนำก่อนนะคะ 2-1 เซตแบบเลิศๆค่ะ และก็มาดูกันที่เซต4กันเลยค่ะ ก็ยังเป็น line up เดิมเลยนะคะ เอาจริงๆเนี่ยคายาวาตานาเบะเนี่ยโอเคเลยนะทุกคน ซัพพอร์ตเกมรับได้ดีเลยค่ะ แท็กติกไหนนะคะที่ทำให้ทีมชนะได้โค้ชก็ใช้แท็กติกนั้นค่ะ ดังนั้นนะคะ BB เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องลงทุกนัด อิโนเอะก็ไม่จำเป็นต้องลงทุกนัดเหมือนกันค่ะ พักร่างกายตัวหลักบ้าง ให้คายานะคะซัพพอร์ตถือว่าโอเคเลยค่ะ เพราะหนทางนี้นะคะยังอีกยาวไกลหนักหน่วงมากๆนะคะ ในรอบน็อกเอาท์ค่ะทุกคนโค้ชเนี่ยกล้าเปลี่ยนถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ Minja ออสมาจิตก็มาดีด้วยเลิศๆค่ะบอลเร็วของเราเนี่ยเลิศมาก ทรงนี้มาดีเลยนะคะ มีตัวเปลี่ยนหลายคน จบเซตค่ะ Victorina Himeji นะคะ ชนะไป 25-15 คะแนนค่ะ จบเกมนี้นะคะทำให้ Victorina Himeji ชนะแอติโมริวาเล่อิบารากิไป 3-1 เซต ที่จริงนะคะแอติโมริวาเล่เนี่ยไม่มีบีหลังคนนึงนะทุกคน ชื่อว่ารุยโนนากะ คนนี้ก็เก่งมากๆเลย แต่ว่าวันนี้แอดมินไม่เห็นนะคะ แล้วก็ไม่มีรายชื่อใน 14 คนสุดท้ายด้วย สำหรับ POM วันนี้นะคะ Player of the Match ค่ะ เป็นของ Kaya Watanabe นะคะ ต่อมาเนี่ยเรามาดูคะแนนส่วนบุคคลแบบ Official นะคะ อย่างเป็นทางการกันบ้างค่ะสำหรับ Top Score วันนี้นะคะของ Victorina Himeji ก็คืออาริสะอิโนเอะค่ะทำไป 20 คะแนน จากการตบ 18 นะคะ แล้วก็เสิร์ฟ S2 ค่ะ เปอร์เซ็นต์ตบอยู่ที่ 41.9% ค่ะ รอง top score วันนี้นะคะ เป็นของซากิทานากะ 16 คะแนนค่ะ จากการตบ 15 นะคะ แล้วก็เสิร์ฟ S1 เปอร์เซ็นต์ตบดีมากเลย 50%ค่ะ ไอริมิยาเบะและ Minja ออตมาจิตนะคะทำคะแนนได้เท่ากัน 11 คะแนนค่ะ มาดูกันที่ไอรีนะคะ จากการตบ 9 บล็อก 1 แล้วก็เสิร์ฟ S1 ค่ะ เปอร์เซ็นต์ตบอยู่ที่ 45%ส่วน Minja นะคะก็ตบไป 6 นะคะบล็อกไป 5 ค่ะเลิศมากๆ เปอร์เซ็นต์ตบอยู่ที่ 54.5%ค่ะ Kaya Watanabe กันบ้างนะคะ ได้ไป 9 คะแนน จากการตบ 6 นะคะ แล้วก็บล็อก 2 ค่ะ เปอร์เซ็นต์ตบอยู่ที่ 46.2%ค่ะ ส่วน BB ของเรานะคะ วันนี้ทำไป 7 คะแนนค่ะ จากการตบ 4 นะคะบล็อก 2 แล้วก็เสิร์ฟ S1 ค่ะ เปอร์เซ็นต์ตบอยู่ที่ 23.5%ค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูในด้านของบอลแรกกันบ้างค่ะ วันนี้นะคะ BB ลงไป 1 เซตถ้วนค่ะ ก็คือโดนจี้บอลแรกฉ่ำมาก รับไปนะคะ 17 ลูกค่ะ เปอร์เซ็นต์บอลแรก 29.4%ค่ะ ส่วนอิโนเอะนะคะ รับไป 18 ลูกค่ะ เปอร์เซ็นต์บอลแรก 30.6%วันนี้นะคะ Kaya Watanabe รับบอลแรกมากที่สุดเลย 28 ลูกนะคะ เปอร์เซ็นต์บอลแรกดีเลยค่ะ ซัพพอร์ตเกมรับได้ดีเลย 14.6%ค่ะ ส่วนลิเบโรของเรานะคะ อย่างมาริโมริตะ รับไป 10 ลูกค่ะ เปอร์เซ็นต์บอลแรกอยู่ที่ 35% เป็นไงบ้างคะทุกคน จากสถิติแล้วนะคะ Minja ออตมาจิตเนี่ยบอลเร็วมาดีมากๆเลยค่ะบล็อกเลิศมากนะคะ 5 ลูก ส่วน Kaya Watanabe วันนี้เนี่ยก็ซัพพอร์ตเกมรับได้ดีเลยค่ะ ซัพพอร์ตผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ได้ดีเลยค่ะทุกคน โค้ชเนี่ยก็มีแท็กติกใหม่ๆแล้วนะคะ ก็ถ้า S 2 คนเนี่ยไม่ไหวนะคะ เกมรับไม่ได้ ก็คงจะต้องใช้ S หลัก 1 คนค่ะ ให้ใครก็ได้ที่วันนั้นนะคะ ฟอร์มมา แล้วก็มี Kaya Watanabe นะคะซัพพอร์ตเกมรับค่ะ ก็แล้วแต่วันไปนะคะ แท็กติกเป็นวันๆไปค่ะ ก็ขอให้ทีมชนะก็พอ ซึ่งนัดนี้นะคะก็ชนะเป็นนัดที่ 19 ด้วย หมายเลขของ BB เลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ Victorina พรุ่งนี้นะคะทุกคนมาเชียร์กันต่อค่ะ เวลาเดิมเลยนะคะ 10 นาฬิกา 10 โมงเช้าเวลาไทยค่ะ คิดว่า Astemo Rivale Ibaraki เนี่ยน่าจะแก้เกมมาเป็นอย่างดีเลยสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำรบกวนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ